ความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณากับหมิ่นประมาททั่วไป แตกต่างโทษจำคุกและโทษปรับเป็นอย่างไรบ้าง ด้วยแฟนเพจโทรมาปรึกษาทนายทนายขอให้คำปรึกษา ว่า ความผิดฐานหมิ่นประมาททั่วไปนั้นก็คือผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม การใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามนั้นซึ่งเป็นซึ่งเป็นการใส่ความเฉพาะกลุ่มของตนเองหรือว่ากลุ่มเฉพาะเพื่อน นี่คือการใส่ความต่อบุคคลที่สามหรือไปเล่า ให้บุคคลอื่นฟังหรือโพสต์เข้าไปในกลุ่มโพสต์ลงไปใน เฟซบุ๊ก แต่เป็นกลุ่มของตนเองเฉพาะเพื่อนของตนเองเท่านั้น ก็เรียกหมิ่นประมาททั่วไป ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ แต่ความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานั้นก็คือ การใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามแต่บุคคลที่สามนั้น อยู่ในกลุ่มสาธารณะ อย่างเช่นคำโพสต์เข้าไปใน เฟซบุ๊ก ซึ่งตั้งค่าเป็นสาธารณะ สาธารณะหมายความว่าไกลๆ บุคคลใดเข้าไปดูเข้าไป เช็คเข้าไปฟัง เข้าไปเห็นได้ โดยทั่วไปก็เรียกคือบุคตั้งค่าสาธารณะการตั้งค่าสาธารณะนั้นก็เรียกว่าคือการหมิ่นประมาท โดยการโฆษณานะครับ ซึ่งมีโทษจำคุก ไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองแสน บาทนะครับนี่คือ โทษและฐานความผิดฐานหมิ่นประมาททั้งหมิ่นประมาททั่วไปและหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาหากถูกฟ้องการต่อสู้ว่าเราจะหมิ่นประมาทเรื่องอะไรต่อสู้ได้หรือไม่อย่างไร มีเหตุ ในการต่อสู้ว่าเรานั้นไม่ได้มี ความผิดฐานหมิ่นประมาทหรือว่าเรานั้นไม่ได้จงใจหรือไม่ได้เจตนารีบปรึกษาทนายที่ท่านรู้จักไม่รู้จักไกลตัวมาปรึกษาทนายณัฐยินดีให้คำปรึกษาครับสวัสดีครับ
อาจมีบางคนเคยถามทำดีไปเพื่ออะไร